แรงกำลังจะมาไข่เลยครับหนอนมาแล้ว ก็คือ
อืม อืม
ที่ไข่หนอนไม่ส่งไปให้ลูกค้านะครับ
อันนี้ไข่เหรอตั้ม
แมลงเนี่ยไข่หนอนอีกสองวันก็จะเป็นหนอน
ไข่ อืม อืม
คือหนอนมีนะครับแต่ว่า
ไข่น่ากลัวมาก
เราก็
ไข่ใกล้ๆแบบน่ากลัวจริง
ใช่ก็ เราก็เก็บออกให้ลูกค้าก็คือเราห่อเราเอาใบเก่าเนี่ยประมาณสี่ใบ หนึ่งสองสามสี่สี่ห้าใบเอาไว้ มดเราชั่ง สามโลครึ่งเงี้ยเรา ตัดออกเลยครึ่งกิโลให้ลูกค้าไปเลยเราเอาคิดแค่สามกิโล นะครับ แล้วเราก็จะ นะครับ เอาหลวมๆ ไม่แน่นมาก
วิธีการห่อใช่ไหม
ใช่
วิธีการแพ็คส่ง
ใช่ครับ ก็คือใบข้างนอกเนี่ยไม่ให้ลูกค้าทานอยู่ ก็คือ เนี่ยคือห่อแน่นแล้วก็เอาลงด้านล่างด้านเฉียงๆอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าเราต้องเอาฟางรองก่อน ไม่แน่ใจว่าหัวใหญ่ขนาดนี้จะใส่ได้สองหัวไหม ต้องดู ว่าได้ไหม ไม่ได้ก็ อาจจะต้องเป็น M บวก ไม่ได้อาจจะต้องเป็น M บวก M บวก น่าจะ M บวกพอดีสองกล่อง หัวต่อไป หัวต่อไปนะครับ ก็ อันนี้เด็ดออกไปเลย มีหนอนไม่ต้องสำรวจก่อน มีลูกค้าเจอหนอนแล้วจะว้ายแต๋วแตก อันนี้ก็เหมือนกันสามโลครึ่งเราก็ตักแค่สามโลนะ เพราะ มันน้ำหนักประมาณ สามสี่ ขีดเราก็ตักให้ลูกค้าเลย
โอเค
ยากมาก
ท่านไหนที่ จับจองไว้รอรับได้เลยนะคะ เริ่มแพ็คแล้ว กะหล่ำปีออร์แกนิกที่แปลงความสุขปลูกอินทรีย์ค่ะ โอเคนะคะตั้ม
ทำไมต้องทำไมต้องเอาใบไว้เยอะก็คือใบเป็นบับเบิ้ล
กันกระแทกได้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ว่าคิดใบค่าใบเพิ่มนะเพราะว่าครึ่งกิโลนี่ตักออกเลย
โอเค
สามโลครึ่งคิดแค่สามโลนะ
จ้ะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวรอรับได้เลย
ครับ แท็กนี้ด้วย
โอเค